ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
ธรรมนำทางตอนที่ หก ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
จากนั้นก็มีเสียงตอบอันชัดเจน อันค่อนข้างดังและห้าวหาญแต่เต็มไปด้วยความสุภาพมาจากภิกษุรูปนั้นว่าขอถวายพระพรอาตมาภาพนี่แหละคือองคุลีมานพระเจ้าปเสนทิโกลตรัสถามต่อว่าประทานโทษเถิดโยมทั้งสองของพระคุณเจ้านั้นมีสกุลว่าเช่นใดงั้นหรือพระองคุลีมานกล่าวตอบว่าขอถวายพระพร โยมผู้ชายของอาตมาภาพคือตระกูลคัคคะและโยมผู้หญิงคือตระกูลมันตานีพระเจ้าปเสนทิโกลตรัสว่าดีแล้วพระคุณเจ้าคัคคมันตานีบุตร ขอท่านจงยินดีเถิดข้าพเจ้าจะขอรับเป็นผู้ จัดการถวายปัจจัยสี่แก่พระคุณเจ้าพระองคุลีมานถือการอยู่ป่าเที่ยวบิณฑบาตทรงผ้าบังสุกุลและทรงผ้าสามผืนเป็นวัดปฏิบัติจึงถวายพระพรแก่พระเจ้าปเสนทิโกลว่ามหาบพิตรไตรจีวรของอาตมาภาพบริบูรณ์แล้วขอพระองค์อย่าได้ทรงเป็นกังวลไปเลย ในลำดับนั้นพระเจ้าปเสนทิโกลเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายบังคมแล้วประทับนั่งลงที่อันสมควรด้านหนึ่งแล้วทูลว่าอัศจรรย์ยิ่งนักพระเจ้าข้า เรื่องไม่เคยมีมามีขึ้นคือข้อที่พระองค์ฝึกผู้ที่ใครๆฝึกไม่ได้สยบผู้ที่ใครๆสยบไม่ได้ ระงับผู้ที่ใครๆระงับไม่ได้พระคุณเจ้าองคุลีมานผู้นี้ข้าพระองค์ไม่อาจจะฝึกได้แม้ด้วยอาชญาแม้ด้วยศาสตราแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงฝึกแล้วโดยที่พระองค์หาต้องทรงใช้อาชญาและศาสตราแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงฝึกได้แล้ว โดยหาได้ต้องใช้อาชญาและศาสตรา แต่ในขณะนี้นั้นข้าพระองค์มีกิจธุระอื่นอีกมากมายนักบัดนี้ข้าพระองค์จะขอทูลลากลับไปก่อน เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสรับการกล่าวลาของพระเจ้าปเสนทิโกลแล้วพระเจ้าปเสนทิโกลก็ทรงลุกขึ้นจากอาสนะ ถวายบังคมทำประทักษิณ หรือเดินเวียนทางขวาถือเป็นการแสดงความเคารพแล้วเสด็จจากไป ต่อมาเมื่อดวงตะวันละลับไปแล้วเงาไม้ที่เกิดจากแสงจันทร์ทอดยาวไปทางทิศตะวันตกแลดูมืดครึ้ม แต่หากมองไปทางปราสาทของพระเจ้าปเสนทิโกลจะเห็นแสงไฟสว่างไสวซึ่งปราสาทหลังนี้ตั้งอยู่ภายในเมืองสาวัตถีที่อยู่ไกลลิบอากาศโดยรอบอาณาเขตของเชตวันวิหารและตลอดทางที่รถเทียมม้าของพระเจ้าปเสนทิโกลที่วิ่งผ่านไปนั้นเต็มไปด้วยความสดชื่นแม้ว่าในขณะนี้พระเจ้าปเสนทิโกลจะทรงรู้สึกว่าในตอนที่พระองค์กำลังเสด็จกลับอยู่นี้หาได้มี กองกำลังทหารติดตามเสด็จอยู่ข้างพระวรกายแม้แต่คนเดียวคงจะมีแต่เพียงตัวของพระองค์เองและสารถีที่ทำหน้าที่ขับรถเทียมม้าอยู่เท่านั้นเองอันหนึ่งหากนับเวลาย้อนไปแต่การที่พระองคุลีมานผู้ที่ได้บวชแล้วมีอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นสมัยที่พระเจ้าปเสนทิโกลเพิ่งจะทรงขึ้นครองราชย์ได้ไม่นาน ขณะนั้นมีปุโรหิตผู้หนึ่งของพระเจ้าปเสนทิโกลนั้นมีภรรยานามว่ามันตานีพรามณี นางได้ตั้งครรภ์เมื่อครบสิบเดือนแล้วก็คลอดบุตรออกมาในราตรีกาลเวลาที่ซกนี้คลอดออกมานั้น ดวงจันทร์กำลังโคจรผ่านกลุ่มดาวโจรไปตาม จากราศี ศาสตราวุธต่างๆในพระนครมีประกายแสงโพล่งขึ้นแม้มงคลกุลตาวุธหรือพระแสงทวนและพระแสงดาบของพระราชาที่วางอยู่ใกล้กับที่บรรทมหรือนอนของพระราชาก็เกิดประกายแสงเช่นเดียวกัน ในตอนนั้นเองพราหมณ์ปุโรหิตออกไปยืนอยู่กลางแจ้งจ้องมองดูดาวฤกษ์ทราบว่าตนเองได้ถือกำเนิดขึ้นในฤกษ์ของโจร เมื่อทราบความดังนี้แล้วจึงตัดสินใจไปเข้าเฝ้าพระเจ้าปเสนทิโกลในวันรุ่งขึ้น เมื่อไปถึงพระราชวังและอยู่เบื้องหน้าของพระเจ้าปเสนทินโทกโสลแล้วก็กราบทูลว่า ขอเดชะ เมื่อคืนที่ผ่านมาพระองค์ บรรทม เป็นสุขดีหรือไม่พยะข้าพระเจ้าปเสนทิโกลตรัสตอบว่าท่านอาจารย์ข้าพระเจ้าจะนอนเป็นสุขได้อย่างไร ในเมื่อมงคลาวุธเกิดประกายแสงขึ้นมา อันตรายแห่งราชสมบัติหรือไม่ก็ชีวิตอย่างใดอย่างหนึ่งคงจะเกิดขึ้นเป็นแน่แท้ พราหมณ์ปุโรหิตได้ฟังความแล้วจึงทูลตอบว่าอย่ากลัวเลยพยะข้าอาวุธที่โพลงแสงขึ้นนั้นด้วยอานุภาพแห่งบุตรที่เกิดใหม่ของข้าพระองค์เท่านั้น หาได้มีเหตุอื่นอันใดไม่พระเจ้าปเสนทิโกลตรัสว่าเด็กผู้นั้นจะเติบโตขึ้นมาเป็นอะไรในอนาคตท่านพอจะรู้หรือไม่ท่านอาจารย์ พราหมณ์ปุโรหิตทูลว่าเป็นโจรพยะค่ะ พระเจ้าปเสนทิโกลตรัสถามว่า เป็นโจรธรรมดาหรือโจร ราชสมบัติ